สวัสดีเด็กๆทุกคน ฉันป้าป้าจากร้านพิซซ่าเรีย วันนี้ทางร้านเรามาเปิดให้บริการเป็นวันแรก เชิญรับอาหารและเมนูด้านในได้เลยครับ
ว้าวดูนี่สิพี่เอก
นั่นไง
ร้านเปิดใหม่
พี่เอกได้ข่าวมาว่าใน Robloxian ของเราเนี่ยตอนนี้มีร้านพิซซ่ามาเปิดใหม่ สุดยอดไปเลยอะเนี่ย
ใช่เป็นร้านแบบสยองสยองนิดนึงนะพี่ฝนชอบมากๆเลยอะแต่ดูเหมือนว่าเอ๊ะพี่เอกมาดูเลยนี่สิ
ไหนอะ
พี่ฝนสังเกตโอ้ my god
เฮ้ยเมนูแปลกๆแฮะ
โอ้ my god พิซซ่าหน้ามนุษย์เหรอโอ้โหนั่นไง
ไหน เออจริงด้วย
เนี่ย
เออ
พิซซ่าหน้ามนุษย์เฮ้ยดูก่อนนะพี่เอกมันจะเริ่มมีกลิ่นทะแม่งทะแม่งแล้วล่ะ
นะ เขาเอาเนื้ออะไรมาทำเนี่ยเนื้อคนเปล่า
เขาเนื้ออะไรมาทำเดี๋ยวขอสังเกตพิสูจน์กลิ่นก่อนจอร์จจัดการฟิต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  พี่หวานพี่เอกชักเริ่มไม่มั่นใจแล้วล่ะที่เนี่ยมันต้องมีอะไรทะแม่งทะแม่งแน่นอนเลยอ่ะมันจะต้องมีแบบรสชาติพิซซ่าใหม่ๆที่มันไม่ใช่พิซซ่าหน้าธรรมดา
พี่เอกมีความรู้สึกเหมือนกับว่ากลิ่นมันแปลกๆนะมันก็หอมดีนะแต่ว่ามันรู้สึกยังไงไม่รู้
ก็เพราะว่ามันเป็นพิซซ่าหน้าคนยังไงเราพี่เอกเอ้ยเอายังไงดีล่ะเดี๋ยวหาทางออกก่อนฮึบเฮ้ย
อะไรเนี่ย เฮ้ยตรงนี้มีเลือดด้วย
พี่เอก ออกไม่ได้
พี่ฝน ประตูตังไปหลังร้านมีเลือดอ่ะ
ฮะ มีเลือดเหรอแล้วเราจะเอายังไงกันดีอะ
เนี่ย เราต้องค่อยๆไปแหละ
ประตูทางออกก็ออกไม่ได้
นี่ไงมาดูนี่ดิ
อย่าบอกนะว่าเราจะต้องไปหลังร้านโอ้ my god
มาดูดินี่เห็นไหมเห็นหัวกะโหลกเปล่า
โอ้ my god เฮ้ยนั่นมันโอ้โหนั่นมันหัวใครกันอะ
โอ้โห มันต้องเป็นหัวคนแน่นอนไม่ใช่หัวลิง
โอ้ช่างน่าสงสารจังเลยว่าแต่เจ้าของร้านอยู่ไหนกันนะพี่เอก
เขาเขียนไว้ที่พื้นด้วยว่า turn back now กลับไปซะ
ก็อยากจะกลับไปอยู่หรอกนะแต่แบบประตูมันเปิดไม่ได้อะ
เราลองไปดูนี่ไงประตู exit
ประตูเปิดได้เหรอ
ไม่ได้อะโดนปิดเอาไว้อะ
เปิดได้ไหมโอ้สงสัยเราจะต้องเข้าไปข้างในแล้วล่ะ
พี่ฝนตรงนี้มีเหมือนเป็นลิฟต์ส่งของด้วยแหละ
กดสิรออะไร
กดเลยนะกดเลยนะ
กดแล้วเฮ้ยโอ้โอ้
โอ้ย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 
my god เฮ้ยพี่เอกระวังให้ดีนะ
โอ้โห Welcome มายินดีต้อนรับอะไรเนี่ย Welcome to your room โอ้
โอ้ พี่หวานไหนบอกว่าจะพามากินพิซซ่าอร่อยอร่อยไง
โห มาดูอะไรนี่ดิ
โอ้อะไรอะพี่เอก
นี่ไงนี่ลูกค้าที่นั่งกินไปเมื่อกี้แน่เลยเนี่ย
<laughs> โอ้ my god เป็นชิ้นเลยอะเอาไงอะ
เราต้องรีบไปกันแล้วเร็วไปไป
ได้เรา
โอ้โหดูข้างล่างนี่
โอ้ โห
เฮ้ยเฮ้ยใครตกลงไปแล้ว
ถ้าตกลงไปมันจะต้องสับเราเป็นชิ้นๆแน่นอน
โอ้โหดูดินี่มีกระดูกด้วยอ่ะ
เรียกเร็วเข้า
พี่เอกกำลังไปเอ้ยเอ้ยเอ
อ้า
้
ไป
ย พี่เอกตก
เรียกอยู่ไหน
พี่เอกได้กระโดดใหม่
โอ้ โอ้เร็วเข้าเร็วโอ้กระดูกแล้วก็เนื้อคน
โอเคมาแล้ว
เร็ว รีบไป โอ้ my god พี่เอกระวังให้ดีนะ
โอ้ ขอวางกับดักไว้ด้วยอ่ะ
ตรงนี้มันมี
อ้าวฟิงตายซะแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันจะกระแทกเราเปล่ามันจะแคนนอนเราไหม
เรา เราต้องค่อยๆไป เราต้องค่อยๆไป
ฮึบ ฮึบ
ใจเย็นนะทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยรอดเฮ้ยโอ้ยรอด
เอ้ยรอดเลย โหเขาบอก
รอดจนได้
พี่ฝนมาดูนี่ดิ
อะไรอะ
ที่พื้นเห็นเปล่า I can see you now
เห็น แล้ว ใครเห็นเราเหรอ
เออเขาบอกว่าเขาเห็นเราอยู่ตลอดเวลาเฮ้ย
เฮ้ย แสดงว่ามันต้องมีกล้องวงจรปิดแน่นอนเลยอะเฮ้ยอะไรอะ
ทำไมมันมืดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะพี่เอก
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยพ่อครัวโอ้ยโอ้
ฉันจะไล่จับพวกนายกิน
เออ พี่เอกโดนกัดไปอ่ะ
โอ้ พี่เอกพี่ฝนก็โดนกัดเหมือนกันเอาไงอะ
เรา ต้องวิ่งเราต้องวิ่งเราต้องจุกหลบให้ได้
เราต้องวิ่งเหรอโอ้
ไปแล้วพี่เอกไปแล้วกระโดดแล้วกระโดดกระโดด
my god โอ้ my god เดี๋ยวพี่เอกพี่ฝนมันมีทางตรงนี้นี่พิซซ่านำทาง
พิซซ่าอ่ะพี่เอกตาย
ใช่พิซซ่านำทาง
โธ่
เร็ว
แล้วไม่บอก
เฮ้ยมันมีแบบพิซซ่านำทางเร็วทุกคนโอ้โอ้จะถึงแล้วข้างหน้ามันมี
ไปได้ไหมอ่ะ
ไม่รอด เราไปผิดทางอะเมื่อกี้
พี่เอกกำลังวิ่งพี่เอกกำลังวิ่ง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ต้องรีบไปต้องรีบไป
จะทันไหมเนี่ย
พิซซ่ามันนำทางให้เรา
เฮ้ยมีรูพี่ฝนเฮ้
ใช่
ย
มันมีรูเดี๋ยวรอเดี๋ยวนะแสดงว่า
เดี๋ยวพี่ เอกตกมาในท่อเร็ว
ผู้คนเหล่านี้ที่เขากลายเป็นพิซซ่าเขาจะต้องบอกทางออกให้เราแน่นอน
เอ้ย อะไรหล่นลงมาเนี่ยพี่ฝนเนาะ
ฝนไง
มา อ้าวนี่น้ำอะไรเนี่ย
รีบโดดอึ๊บ
น่าจะเป็นพวกของเสีย
รีบโดดอึ๊บอึ๊บอึ๊บ
ใช่ไหม
นี่โอ้โห
เนี่ย มาถึงแล้วนี่ไง
นี่ไงล่ะเขากำลังบอกพวกเราว่าให้พวกนายออกไปจากที่นี่เร็วๆเพราะว่าแถวเนี้ยมันมีพิซซ่าหน้าคนที่ไอ้เจ้าพ่อครัวพวกนั้นอ่ะมันจับพวกฉันกินโอ้ my god เราต้องรีบไป
โอ้ ขอบคุณมากที่บอกทางเราไปกันดีกว่า
เร็ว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 
แล้วนายไม่มาเหรอ
เดี๋ยวฉันรอบอกทางเพื่อนๆเหล่านี้ก่อนละกัน
โอเคโอเคเดี๋ยวบอกคนข้างหลังด้วยนะ
ได้ ฮึบ เปียกตรงนี้มันมีท่อระบายน้ำ
มาแล้วพี่ฝน
ขึ้นไป โอ้ my god โอ้โหโอ้เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้ว
นี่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 มาดูนี่ดิ
โอ้ยทำไงอะ
นี่ไงเขาอยู่ในกระจก
แสดงว่ามันต้องเป็นปีศาจเป็น demon แน่นอนเลยอะ
ไม่มีคนอยู่ข้างหลังแล้วนี่
เฮ้ยมันเป็น demon แน่นอนเลยอะพี่เอก
ทำไงดีอ่ะพี่ฝนมาดูตรงนี้ดิ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยโอ้เขาโดนจับมัดเอาไว้อะ
โหแต่ละคน
มันเป็นใยแมงมุมอะ
อะไรอ่ะ Don't touch the cobweb อย่าไปแตะต้องกับไอ้ใยแมงมุมตรงนี้เด็ดขาดเลยไม่งั้นเราจะตาย
โอ้ มันเป็นใยแมงมุมแม่ไม้ดำพี่หวนกระโดดให้ดีนะถ้าเราโดนมันแล้วก็เราอาจจะสะดุดล้มได้
อืม อืม โอ้ ยโอ้ยโอ้ยพี่เอกโดนกัด
ด้านไง พี่เอก
แล้วจะไปยังไงอ่ะข้างหน้ามันมีแต่ใยแมงมุมอ่ะ
โอ้โอ้ ต้องกระโดดให้ดีดิพี่เอก
ฮึบ พี่เอกก็กระโดดดีแล้วนะ
ฮึบฮึบ
แล้วใยแมงมุมมันก็ใสใช่ไหม
เฮ้ยเอาอีกแล้ว โห
ใยแมงมุมมันใสอ่ะ
โดนหลายรอบมากเลยอะ
ตรงนี้ทำไงอ่ะมีใยแมงมุมอยู่อ่ะเราวิ่งโอ้ยตก
ฮึบ เปียกไปแล้วเหรอ
เออพี่เอกเดินผ่านยายแมงมุมที่เป็นตาข่ายแล้วมันหล่นลงมา
โอ้ยพี่เอกพี่ฝนยังไปไม่ถึงไหนเลย
นั่นแหละตรงนั้นแหละเดินไปเลย
ถึงไหนอะ ให้เดินไปเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยจะดีเหรอพี่ฝนเออน่าจอดไหนๆพี่เอกเขาก็กระโดดลงไปแล้วเราก็กระโดดตามลงไปก็แล้วกัน
ลงมาดีเนี่ยปุกปิกสั่นอยู่นี่
ว้า ว
ปุกปิกตัวสั่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไงอะ
ข้างหน้าโอ้โหพี่ฝนนี่เรากลับทางเดิมไม่ได้เหรอ
ไม่ได้แล้วอะดิประตูมันปิดแล้วเราก็ขึ้นไปไม่ได้
อันนี้ทำไงอ่ะ
เราต้องกระโดดไปบนแผ่นหินนั่นหรือเปล่า
ต้องกระโดดหลบแผ่นหิน
โอ้เราต้องกระโดดหลบแผ่นหินนะ
ทำไงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
โอ้ยเต็มตัว
โอ้ my god
โอ้
เฮ้ยเราต้องไปทีละคนแล้วล่ะ
ตัวแตกเอาเลยเอาเลยเลย
เราต้องไปทีละคนแล้วล่ะอย่างนี้เอ้ยใครโดดมา
มีคนวิ่งตามไป
ใครโดดมา ออกไปก่อนเลยเพื่อน เพื่อนจะไปก่อนไหมถ้าเพื่อนไม่ไปก่อน เราอาจจะไม่มีคนได้รอดชีวิตกลับไปนั่นไง
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะไปรอบนี้นะ
ฮึบ
ฮึบ
ฮึบ ไปแล้ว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 แล้ว
ฮึบ ฮึบ ฮึบรอดแล้วโอ้โหเกือบ
เฮ้ย รอดโหต่อหน้าต่อตาเลยอะดูดิเพื่อนเร็วเข้าเวลาไม่คอยท่าเราต้องรีบไป
นิดเดียวเอง โอเคโอเค
นี่ เฮ้ย
เดี๋ยวพี่เอกไปรอข้างหน้านะ
โอ้เกือบตก เกือบตกพี่เอกตรงนี้มันเป็นแบบ เป็นทางขึ้นด้านบนน่ะ น่าจะเป็นท่อส่งอะไรสักอย่างอะ
โหแล้วไปไงอะ ท่อส่งแก๊สเปล่า
น่าจะใช่นะ
โดดยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เร็วเข้าเร็วเข้าก่อนที่เวลาจะหมด มัน
มีเวลาด้วยเหรอ
มีเวลาปิดร้านด้วยนะ
โอ้โหแล้วถ้าเขาปิดร้านเราทำไงอะเราก็ไม่ได้ออกอะเหรอโอ้ยเกือบไปแน่
เราก็ต้องตายอยู่ในนี้อะดิ ใช่แล้ว หน้าพ่อหน้าแม่ก็จะไม่ได้เจอ
โอ้โห
ฮึบมาแล้วเบียกเร็ว
ทุกคนโดดระวังระวังนะ
เร็วเข้า
พี่เอกเวียนหัว
อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว มาแล้ว
กลัวตกอ่ะเฮ้ยนิดเดียวเองนิดเดียวเอง
ใจเย็นๆใจเย็นๆเร็ว
โอ้รอดแล้วรอดแล้วไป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 
เวลาจะหมดแล้วเฮ้ยข้างหน้าเป็นอะไรอะ เฮ้ย up up up
อะไรอ่ะ up up up
ให้เราขึ้นไปเหรอเฮ้ยมันหลอกเราหรือเปล่า
ใช่เขาให้ up เขาให้ up เราก็ up ไป
มันหลอกเราหรือเปล่า
มาแล้วพี่เอกกระโดดมาแล้ว
ไอเราก็เชื่อคนง่ายซะด้วยสิ
พี่เอกกระโดดมาแล้วเร็วทุกคนมาเร็ว
<laughs> เราก็เชื่อคนง่ายซะด้วย
ทุกคนตามมาทุกคนตามมาอ้าวพี่ฝนไปไหนแล้วเนี่ย
up แล้ว up
โหนี่ก็ไวแท้
ฮึบโอ้โหทำไงอะมีพิซซ่ามาคอยบอกทางเราอีกแล้วอะ
มีพิซซ่าเลยเขาบอกว่าอะไรอ่ะ เขาบอกว่าเขาอยู่ตรงนี้นี่ไงเขาเขียนไว้บนพื้นว่าเขาอยู่ตรงนี้
พิซซ่ามาคอยบอกทาง เขาน่าจะเป็นวิญญาณเหรอพี่เอก
พิซซ่ามาเขียนให้เราเหรอ
ใช่
อ๋อพวก
น่าจะเป็นวิญญาณอะ
คนที่ตายแล้วก็กลายเป็นเนื้อในพิซซ่าเนี่ยเหรอ
ใช่
เอ๊ะ
เอาไงดีอะ
ฝน
เราต้องเลือกหนทางที่เราต้องไปแล้วล่ะ
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เขามาอีกแล้ว
ใครมา
เขาโผล่มาอีกแล้ว
ใครมาเหรอเฮ้ยเฮ้ยใครมา
เดินมาสิ ทำไงดีอะ
เดี๋ยว โอ้ยมาแล้วไงมาแล้วนั่นไงรีบไปเหรอพี่เอกรีบไปเอ้
เอ้ยโอ้ย
ย
โดนจับกินน่ะ
โห ทำไงดีอะ
จะผ่านกันได้ไหมเนี่ย เรียกว่าเราต้องตรงไปเลยไหม
พี่ฝนก็คิดว่างั้นเหมือนกันนะเดี๋ยวมันมีทางจุก
เฮ้ยแต่เพื่อนวิ่งออกขวา เพื่อนจุกออกขวานี่
พี่เอกมันมีที่จุกใช่มันมีที่จุกนี่ไงเขากระโดดขึ้นมาบนนี้ไม่ได้
เฮ้ยพี่เอกขึ้นมานี่แล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยมาเลยตก
เอ้ยอะไรอ่ะพี่ฝนข้างหน้าเป็นท่ออึ๊บ อึ๊บ อึ๊บโอ้ยหล่น โหลึกด้วยอ่ะ
ปึ๊บมาแล้วผ่าน
นี่เราอยู่ในร้านขายพิซซ่าจริงเหรอ
น่าจะอยู่ในร้านขายพิซซ่าแต่ว่ามันน่าจะเป็นโกดังอะไรสักอย่างที่มันหลอกพวกเราเข้ามาแล้วก็เอาพวกเราอะไปทำพิซซ่าขายอะดิ
โอ้โห อันนี้อะไรมีเลเซอร์ด้วยอ่ะ
โอ้ my god โอ้ my god
แล้วเขาก็ไล่ให้เรากลับอ่ะ
ฮึบ
ตรงนี้มีแสงพี่ฝน
ฮึบ ฮึบ
เอ้ยตรงแสงนี่โดนได้นะอ๋อ มันเป็นแสง
มันเป็นแสงจากท่อระบายน้ำด้านบนนะดิแสดงว่าใกล้จะหาทางออกได้แล้วล่ะ
มันไม่ใช่ อันนั้นมันท่อระบายอากาศเหมือนพัดลมเห็นเปล่า
เออท่อระบายอากาศฮึบ มาแล้ว
ฮึบฮึบมาเร็ว เขาจะให้เรากลับอย่างเดียวโอ้โหพี่ฝนกระแทกพี่เอกโอ้โห
อึ๊บ โอ้โห โอ้ my god
เฮ้ยดูดิโอ้โหทรมานน่ะ
โอ้ my god นี่มันทรมานมนุษย์ขนาดนี้เลยเหรอ
เออเขาบอกว่าให้เราหาคอบาหรือว่าชะแลงอ่ะ โหนี่ตายไปกี่คนแล้วเนี่ย
เฮ้ยเบียร์พี่ฝนเจอแล้ว
เจอชะแลงแล้วใช่ไหม
ใช่เจอแล้ว
เราต้องเอาชะแลงไป
ต้องหยิบมาเราขอโทษนะเอาโหสิกรรมให้เราด้วยนะ
แล้วก็เอาชะแลงไปไหนอ่ะ
เราก็อยากจะพาพวกนายออกไปจากที่นี่เหมือนกันแต่ว่า
พี่ฝนมางัดประตูเร็ว
แฉลงหายไปไหน
อ้าวก็มันอยู่กับที่ฝนไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
เฮ้ย ไม่เอาเราต้องช่วยกันงัด
นี่งัดแล้วงัดแล้วงัดงัดงัดเอ
ฮึบไป ฮึบผ่านไปเร็ว
โอเคมาเร็ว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 
เร็วเร็วเพื่อนเร็ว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 เพื่อนมา
เฮ้ย มีปุ่มอะไรอีกแล้วพี่ฝน
เพื่อนมาเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึง กด
กด
ลอยไปแล้ว
อ้าวอันนี้ขึ้น อันนี้ขึ้น
แสดงว่าเรากำลังจะได้ออกไปจากที่นี่แล้วล่ะ
อ้าวฟิงจม
อีหวานวันนี้เราจะได้เจอหน้าพ่อแม่อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะจอร์จแต่วันนี้เราจะต้องร่วมสู้ด้วยกันล่ะ
ไม่ต้องกลัว
ถ้าเราร่วมสู้ด้วยกัน เราจะสามารถออกไปได้
ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวปุ๊กปิ๊กจะช่วยเหลือพวกเราเอง
เหงา
<laughs>
มาแล้ว
โหอันนี้ยากเหมือนกันวิ่งเลยแล้วกัน
โอ้ไม่ทันแล้วพี่เอก
ตายอ่ะ
ทันไหม
ไม่ทันอ่ะ
ฮึบว้าโอ้ไม่ทันเหมือนกันน่ะ
ต้องทำไงดีอะ
เราจะต้องแบบ
ต้องมีจังหวะแน่นึง
ใช่ต้องมีจังหวะ ไป ฮึบ
โอ้โหนิดเดียวอ่ะ
ไป มานิดเดียวแท้ๆเลย โห โห โอ้
โอ้โหนิดนึงนิดนึง
ไม่รอดแน่เลยอ่ะคราวเนี้ยไอ้แท่นเนี้ย
ฟึบ ไปแล้ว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 โอ้โห
ไอ้แท่นเนี้ยโหมันร้ายกาจมากเลยอ่ะมันตุ้มทีเดียวเลยพี่ฝนตายเลยอ่ะ
โอ้ พี่ฝนต้องยืนใกล้ๆก่อนไป
ยิงใกล้ๆกว่านี้นะปึ๊บอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ตุ้มไปแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาเร็วเพื่อน
นี่ข้างหน้าเป็นห้องครัวแล้วดูดิ
เพื่อนมีวงแหวนเวทมาด้วย
ฮะ ข้างหน้าเป็นห้องครัวแล้วพี่ฝนมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ห้องครัวโอ้โห
นี่ห้องครัวเลย
เฮ้ยพี่เอกพี่ฝนคิดว่า
โอ้ยนั่นไง นี่ไง
ตรงนี้มันไม่ใช่ห้องครัวธรรมดานะ
นี่ดู
มันน่าจะเป็นห้องบดเนื้อเอาแล้วเพื่อนโดดลงไปทำไม
พี่ฝนมาตรงนี้ดิตรงพี่เอกยืนเนี่ยดูข้างบนดิ
โอ้ my god
เห็นป่ะ
โอ้ my god เนี่ยมัน
นี่คือ
โอ้โห
คนที่ถูกจับมาน่ะ
เราจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า
ไม่น่ามั้งเราไปกันเถอะ
เฮ้ยเรารีบไปกันเถอะ
ฟึบเอ้า
ฮึบ
โดดไม่ถึง
เฮ้ยทางไหนต่อเฮ้ยเพื่อนตกลงไปแล้ว
มาพี่เอกกระโดดให้ถึงแล้วฮึบ
ห้ามหล่นนะพี่เอกหล่นลงไปแล้วเราจะต้องแบบต้องพลีชีพอ่ะ
ใช่เราจะตายทันที
โอ้ my god พี่เอกเดี๋ยวก่อนแล้วเราจะไปยังไงอะ
เฮ้ยเกือบไป
เฮ้ยโอ๊ย
เป็นสายพาน เป็นสายพานเราต้องกระโดดไป
โอ้
ต้องกระโดดไปต้องกระโดดหลบหัวด้วยโอ้ยขอโทษนะทุกคน
โอ้ my god พี่เอกพี่ฝนตกลงไป2 รอบแล้วอะ
พี่เอกก็ตกลงไปเหมือนกัน
พี่ฝนกลายเป็นเนื้อไอ้กับ
เอ้ย
แฮมเบอร์เกอร์พวกนั้นแล้ว
เอ้ยมาแล้วมาแล้วอีกนิดเดียวโอ้โห โหโอเค
เราขอโทษนะพวกนายเราขอโทษจริงๆเราขอโทษ
โอ้โหดูดิ นะ โหดร้ายมากอ่ะ
เฮ้ยโอ๊ยถึง
เอ้า อีกนิดเดียวแท้ๆพี่ฝน เดี๋ยวพี่เอกต้องขึ้นลูกกรงไปก่อน
มาแล้วมาแล้วพวกเรารออยู่ข้างล่างนี้แหละ กระโดดเลย
เตรียมอยู่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เร็ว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 
เปิดปุ๊บคราวนี้พี่เอกจะไม่พลาด
อยู่ไหนแล้วเนี่ย อยู่ไหนแล้ว กระโดดมากระโดดมาฮึบเย้
ฮึบ เฮ้ย
โอเคโอ้
โอเค
ตรงนี้ระวังให้ดีนะมันเป็นลาวา
โอ้โห อย่าบอกนะว่าเนี่ยมันเป็นร้านพิซซ่า
เฮ้ย มันเป็นหลังร้านแน่นอนเลยอะแล้วก็ไอ้หลังร้านพวกนี้มันจะต้องมีแบบ ธุรกิจมืดอะ
อันนี้มันเกินคำว่ามืดแล้วนะเนี่ย
ขึ้นทางไหนเนี่ย ฮึบโอ้ธุรกิจนรกโอ้ขึ้นไม่ได้ ฮึบได้แล้ว
โอเคต้องมาขึ้นฝั่งนี้นะ
โอ้โหทางก็แคบแคบ มาแล้ว
ฮึบ ทำไมอ่ะ
โอ้ยพี่เอกดูดิเฮ้ยมันไม่มีทางไปต่ออะเราจะต้องปีนกระแพงโอ้โหเพื่อนหล่นลงไปต่อหน้าต่อตาโอ้ my god ให้ลงมาทางนี้เหรอ
เฮ้ยทำไมพี่เอกกระโดดไม่ได้อ่ะโอ้โหแค่ยืนแล้วกระโดดเฉย
พี่เอกเราจะต้องกระโดดข้ามกำแพงไปอ่ะซึ่งข้างล่างมันมีลาวา
ๆอยู่ไหนเนี่ย This way ทางนี้เหรอโอ้โห
ใช่
อ๋อต้อง ใช้
this way อาฮะอาฮะ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่หรอ
ฮึบนี่ มา
เฮ้ยทำไมไปได้อะทำไมพี่ฝนไปไม่ได้อะ
เร็ว ไม่รู้พี่เอกกระโดดแบบสุดๆเลยอ่ะ สุดไปเลยสุดไปเลย สุดสักปุ๊บเรียบร้อย
เอ้ยโอ้โหเนี่ยไม่ได้จริง
รอแป๊บหนึ่งนะ
นั่นเสียงใครอะ
เย่
เสียงกบน้อยเหรอใช่แล้ว
<laughs> เอาไปไปออกกันดีกว่า
เสียงน่ารักเชียว
เราจะออกแล้วนะทุกคน
ออกมาแล้ว
จริงเปล่า
จริงโอ้
ย
โหร้านพิซซ่าร้านนี้วันหลังอย่าพาเข้ามาอีกนะร้านโฮมกลับบ้านกันเถอะ เร็ว
ในที่สุดเราก็ได้กลับบ้านแล้วเย้เดี๋ยวขอถ่ายรูปเป็นที่ระทึกหน้าร้านพิซซ่าหน่อยดิ
ร้านพิซซ่าเนื้อมนุษย์เดี๋ยวพวกเราจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะทุกคนเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะมาร้านพิซซ่าแล้วก็อย่ามาร้านนี้นะแต่ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ของพี่ฝนแล้ว
ก็พี่เอกนะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะรักทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า ต้องไม่มี run home นะตรงนี้เขาไปไหนกันไม่รู้
เราต้องกลับบ้านเราต้องกลับบ้านพ่อแม่เราคอยอยู่
พี่ฝนทำไมมันมืดอ่ะ
เอาอีกแล้ว เฮ้ย
มีสไปซ์ตลอด เฮ้ยมาแก้วมาแก้วช่วยด้วย
อะไรมาเฮ้ยเฮ้ยอย่า
นี่ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
เฮ้ยเราต้องกลับบ้านเราต้องกลับบ้าน
เฮ้ยพี่เอกโอ้ยโดนกัดอ่ะ ตกลงออกได้จริงมาเนี่ย
เราต้องกลับบ้านไง
อยู่ดีก็โผล่ออกมา
เราต้องกลับบ้าน
ไปทางไหนได้
อย่าตามเรามาเลยอย่าตามเรามาเลยอย่าตามเรามา
เราต้องออกให้ได้
ไม่ได้กลับบ้านแน่นอนเลยอะ ทางไหนเนี่ย ต้องจุกหลบก่อน
ต้องจุกหลบต้นไม้เอาพี่ฝน
ตกลงว่า
พี่เอกก็ออกแล้วพี่เอกก็ออกแล้วเอ้ยนิดเดียวนิดเดียวโอ้โห
เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ฝนจุกพี่ฝนจุกพี่ฝนจุก
ยากมาก
กลับบ้านแล้วยังอะ
ข้างหน้ามันเป็นไอเนี่ยเป็นทางอ่ะพี่เอกว่าน่าจะขับได้อยู่นะ
กลับได้เหรอ
ใช่ต้องเอาแบบต้นไม้มาให้เขาบังต้นไม้
มาแล้ว
จุกหลบต้นไม้สองรอบ
มาแล้วโอ้ยมาแล้วมันตามพี่ฝนมาแล้วพี่เอก
ตามพี่เอกเหมือนกันเอ้ยนิดเดียวอ่ะจะถึงป้ายโฮมแล้วว่ะ
โอ้ยเราไม่ได้กลับบ้านแน่นอนเลยอ่ะสรุปว่าที่เราถ่ายรูปหน้าร้านนั้น เราจะได้ถึงบ้านไหมนี่ผู้สายถ่ายรูปเป็นที่ระลึก เดี๋ยวที่เราวิ่งกลับบ้านพร้อมกันเลยเนี่ย
เราวิ่งพร้อมกันไอ้ตัวนั้นมันวิ่งไปคนละทางอ่ะเรายังโดนจับเลย
เฮ้ยมันหายไปแล้วไอ้ตัวนั้นมันหายไปแล้ว
พี่เอกวิ่งมาทางซ้ายสุดแล้วพี่เอกก็มาถึงแล้ว
มาถึงบ้านแล้ว
เย้
เย้
โอ้
ยได้กลับบ้านสักที
นี่จบแล้วใช่ไหม
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยทำไมท้องฟ้ามันยังมืดครึ้มอยู่เลยอะ
โอ้เอาแล้วไม่เป็นไรยังไงก็ออกมาได้แล้ว
โอ้ย
โอ้โหพีคในพีค
โอ้โหมีพีคในพีคเลยอะโอเค เราก็ต้องลากันไปก่อนนะทุกคนวันนี้ต้องขอตัวลากันจริงๆแล้วจ้าอย่าลืมกลับบ้านด้วยนะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า
โอ้คิดถึงพ่อคิดถึงแม่เนาะ
อืม